สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Vigo Champ ปี สิบสาม ค่ะ สีดำนะคะ ลงแม็กหล่อๆแบบครบชุดนะคะ หล่อดูดีพร้อมขับพร้อมซิ่งได้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ มาด้วยราคาเงินสดค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน คันนี้เจ้าของขายเงินสดนะคะ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นค่ะ ใช้งานวิ่งได้ปกตินะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ห้องเครื่องสภาพสวยงามค่ะ รถอยู่พยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะคันนี้ ปี สองพันสิบสาม นะคะ แจ้งจดในปี สิบสาม สนใจโทรคุยสอบถามกันได้ค่ะ มีเบอร์โทรคนขายอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ เน้นโทรและไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เหมือนจะหุ้มหนังมานะคะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power cab เปิดได้ สนใจโทรโดยตรงเท่านั้นนะคะ และไปดูด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ทุกท่านเลือกชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ